Okay.
โอเค What we have today? มีอะไรบ้างคะวันนี้
Some sausage and leaves.
ไส้กรอกค่ะ โอ้ไส้กรอกไหลแล้วค่ะ ไหลไปกองรวมกันหมดแล้วค่ะ ไส้กรอกค่ะ
There is some beef and noodles.
Can you say ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
Good
Yes, and
With head on.
yes เห็ดหอมใช่ ต้มส้มตำปลาร้า
And some tambala.
ปลาร้า again.
Some tambala.
Why your face like that? ทำไมต้องทำหน้างั้นนะ
Just some words make me do that.
โอเค <laughs> Let's start it, honey. <laughs> ทานไปเลยค่ะ
Right. Grab one of these, and to make it easier,
Yes, up to you.
and stick to save me going.
เมนูง่ายๆค่ะวันนี้ เอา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 
Right.
เอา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 เข้าไป เอาพริกไหม <laughs> have have chili. <laughs> ใส่ขิงไป เอาเอาเอาใส่เลยใส่เลย
Bon appetit!
Cheers. อืมพูดแล้ว โอ้เสียงกรอบมาก โอ้พริก อ่ะหักพริก <laughs> อะไรปากลำบากตูดอีกแล้วลุง ลุงเวลาทานพริกสดนะคะ ลุงจะท้องเสียค่ะ ถ้าถ้าทานพริกป่นไม่เป็นไรนะคะ ถ้าพริกสดทีไรท้องเสียทุกทีเลย แต่ก็ทานค่ะ ไงคะ เผ็ดไหม ไม่เผ็ด อืมเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
It was so good.
โอ้ so good โอ้อร่อยพูดแล้ว <laughs> ทำไมทำหน้าอึ๋งทำไมทำตาอย่างนั้นล่ะทำหน้าตามตาหืมเธอเธอพูดเหลวพูดเหลวโอ้ยพริกพริก
Ooh.
Can you say อร่อยปาก
Aroi back.
ลำบากตูด
The back to. What does that mean?
<laughs> When you eat yummy.
Milo.
นี่ไม่รู้อ๋อตุ๊บเปะปากมองบนสิ ใส่ใส่ เยอะสิ
Need to get more.
<laughs>
I need to get more glue.
What glue?
Glue. This stops everything falling off.
โอ้พูดแล้ว <laughs> โยนทิ้งไปเลย <laughs> โยนทิ้งไปเลย
Yeah, it won't fall off again.
อ่าโอเค Put it put in your mouth honey. เออถอนหายใจแล้ว <laughs> พอหายใจแล้วนะ
Bon appetit.
Cheers. โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Mm.
พูดแล้วโป้งใหม่แล้ว What is it? Chili?
Chili taste.
อ๋อ
Right.
เออ move to you on put on top your plate.
It's okay, it's okay. I'm using it a little bit. Right. We'll give these noodles a go. So head home.
เห็ดหอมใช่ Juicy, right? เห็ดหอมอมน้ำนะคะ เวลากัดแต่ละทีอื้อหือน้ำแตกในปากสุดยอด อร่อย
Best steak. Mm-hmm.
อร่อยใช่ไหมโอ้ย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 กินไม่หยุดเลยทีนี้
And
You want fork? ไม่เอาช้อนส้อมใช่ไหมไม่เอาช้อนส้อมเปียวเปียวเปียว
no, use.
<laughs> จะได้จะได้จะเหลือเท่าไหร่เนี่ย จะเหลือเท่าไหร่เนี่ย เออเออโอ้โหจะยาวถึงไหนนั่นน่ะ จะได้กินไหมวันนี้อ่ะหมุนอ่ะนั่นน่ะนะตั้งใจมาก โอ้โหชิ้นเบ้อเริ่มเลย หมุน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  โอเค
Excuse me.
อืมเดี๋ยวโอเค Do you want ส้มตำ
No.
เอาไม่เอาส้มตำ <laughs> ไม่เอาส้มตำเลย โอ้โห
Mm.
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ